ไหนยกขึ้น อ่ะ ใหม่อีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวหมอจะเอาท่อออกให้นะลูกนะ เอาท่อออกนะ จะได้กินนมนะคะ นะ คนไข้ herpes encephalitis นะครับ เป็นสมองอักเสบสมองบวมมาตอนแรก อาการหนักมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ผ่านไปกี่วันนะ นิติศักดิ์ 7 วันใช่ไหม คนไข้ 7 วันดีขึ้นแล้วนะครับ เราให้ยาอะไซโคลเวียร์นะครับ เพื่อเบรกเชื้อ เพราะว่าเชื้อตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงและทำลายเนื้อสมองให้สมองอักเสบ วันนี้หนูจะเอาท่อออกแล้วใช่ไหมลูก เอาท่อออกนะคะ อยากกลับบ้านไหม อยากกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอเขาช่วยนะ โอเคเนาะ สรุปว่าเราเอาท่อออกนะ โอเค
เป็นเวนโทลินพ่นนะฮะ
เออ ให้เป็นเวนโทลินพ่นก็ได้ เด็กซาเมทาโซนลดขอดบวม อะดรีนาลีนลดขอดบวมพ่นไป NPO ให้ IV ให้ high flow นะ
ครับ
น่าจะไหว
ได้ครับอาจารย์
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องหายใจลึกๆนะลูกนะ หนูจะได้เอาท่อออกนะคะ โอเคนะ คนไข้เรานะครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม เยี่ยมหน่อยสิ โอเค เก่งค่ะ